UgPhone บริการ car phone ราคาถูกเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ugphone.com ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม 35 บาท บอทเกม 24 ชั่วโมงต้องที่ UgPhone
Sword Master หรือดาบสองมือ เป็นอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องการทำ damage และต้องขอบอกเลยนะครับว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่พลิ้วมากๆ แต่อาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยนะครับในการเลือกอัพ skill เพราะอาชีพนี้จะมี skill ให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมจึงได้ทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้คนที่ต้องการจะเล่นอาชีพดาบสองมือนะครับมีแนวทางในการเลือกอัพ skill ได้อย่างถูกต้อง และตัดสินใจในการเลือกสายการเล่นได้ง่ายขึ้น
คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นโดยอ้างอิงจากข้อมูลจากทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลี เพื่อใช้เป็นแนวทางการเล่นในเซิร์ฟไทยที่จะเปิดในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ เพื่อให้ผู้เล่นได้ตัดสินใจการเลือกอาชีพหรือเลือกสายการเล่นได้ง่ายขึ้น รูปแบบ skill หรือข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเซิร์ฟไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแบ่งออกเป็น2เรื่องก่อนนะครับผม เรื่องแรกนะครับขอเริ่มที่เรื่องการฟาร์มแล้วก็เรื่องลงดันก่อนนะครับสำหรับอาชีพ Sword Master นะครับหรือว่าดาบคู่เนี่ยนะครับเรื่องการฟาร์มนะครับผมบอกได้เลยว่าอาชีพนี้นะครับฟาร์มมันมากๆนะครับเพราะ skill แต่ละ skill นะครับมีแอนิเมชันหรือท่าทางการออก skill ที่ค่อนข้างที่จะไวนะครับเป็นอาชีพระยะประชิดก็จริงนะครับแต่ skill เกือบทุก skill นะครับจะถึงมอนได้ไวมากนะครับมีทั้ง skill โจมตีจากระยะไกล skill พุ่งเข้าหาหรือ skill โจมตีหมู่นะครับทำให้ดูแล้วนะครับอาชีพนี้มันไม่อึดอัดยืดยาดจนเกินไปนะครับส่วนเรื่องการลงดันต่างๆนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้เก่งหรือโกงจนเกินไปนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องการ PVP นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอาชีพนี้นะครับจัดอยู่ในระดับแนวหน้าเรื่องการทำจังหวะหรือป่วน รวมไปถึงเรื่องการทำ damage จัดอยู่ในระดับที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเป็นอาชีพระยะประชิดที่เข้าคุกวงในได้ง่ายมากๆเพราะมี skill พุ่งเข้าหาเป้าหมายได้หลาย skill มากๆนะครับรวมไปถึง skill ตัวรอดนะครับหรือทำ CC ฝั่งตรงข้ามก็มีให้เลือกใช้หลาย skill เลยนะครับมีทั้ง skill ใบ้และ skill แช่แข็งศัตรูรอบตัวนะครับทำให้สามารถเข้าและก็ออกได้ง่ายนะครับผมบอกเลยนะครับใครเจออาชีพนี้เล็งหรือหมายหัวเอาไว้นะครับจะหนีจากการโจมตีได้ยากมากๆเพราะ skill พุ่งเข้าหาเป้าหมายเยอะจริงๆนะครับอาชีพนี้ ต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางการอัพ skill ของอาชีพดาบคู่กันเลยนะครับผมอาชีพนี้นะครับจะมีธาตุอยู่ด้วยกันถึง5ธาตุเลยนะครับผมได้แก่ธาตุกลางธาตุไฟธาตุพิษธาตุน้ำและธาตุแสงแต่สายการเล่นผมขอแบ่งออกเป็น4สายนะครับผมท่านผู้ชมคงสงสัยใช่ไหม skill มี5ธาตุแต่เอ๊ะทำไมผมถึงแบ่งออกเป็น4สายเพราะว่าธาตุแสงนะครับเป็น key หลักของทุกสายการเล่นเลยนะครับเพราะว่า skill ธาตุแสงเนี่ยทุก skill นะครับจะเป็น skill ที่พุ่งเข้าไปหาศัตรูหรือเอาง่ายๆคือ skill เข้าทำนะครับสายแรกนะครับจะเป็นธาตุแสงบวกธาตุกลางนะครับสายนี้อาจจะไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่เพราะว่า damage ของธาตุกลางนะครับถ้าไปเทียบกับธาตุอื่นๆแล้วนะครับยังเป็นรองอยู่เยอะมากๆนะครับแต่ธาตุนี้นะครับข้อดีคือเอาไว้ป่วนได้ดีมากๆนะครับหรือเอาง่ายๆคือขัดจังหวะนะครับเพราะ skill ธาตุกลางนะครับจะมี skill ที่ทำให้ศัตรูรอบตัวนะครับกระเด็นออกไปได้นะครับและยังมี skill ที่ทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับลอยขึ้นไปในอากาศได้ด้วยนะครับส่วน step การเล่นของสายนี้นะครับคือใช้ skill ธาตุแสงนะครับเพื่อพุ่งเข้าไปหาศัตรูก่อนนะครับแล้วตามด้วย skill ธาตุกลาง skill นี้นะครับต่อได้เลยนะครับทำให้ศัตรูนะครับลอยขึ้นไปในอากาศนะครับแล้วต่อด้วย skill กระเด็นนะครับเพื่อเปิดทางให้เราออกได้ง่ายขึ้นนะครับเข้าแล้วต้องออกได้ด้วยนะครับผมถ้ากลัวไม่รอดนะครับก็เอา skill นี้นะครับเข้าไปใบ้รอบตัวนะครับจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนเรื่องการฟาร์มนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสายนี้ฟาร์มง่ายนะครับ ฟาร์มได้ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะฟาร์มลำบากนะครับสายที่2นะครับจะเป็นธาตุแสงบวกธาตุไฟนะครับผมสายนี้นะครับจะเป็นที่ต้องการของผู้เล่นสายบู๊บ้าพลังทั้งหลายเลยนะครับผมเพราะว่า skill ธาตุไฟนะครับจะเป็น skill ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเป็นอันดับ2นะครับรองจากธาตุพิษนะครับ skill ธาตุไฟนะครับส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่โจมตีโดยหลายเป้าหมายนะครับหรือ skill หมู่นั่นแหละนะครับผมและยังมี skill ที่โจมตีจากระยะไกลได้ด้วยนะครับผมแรงไม่พอนะครับแถมยังเยอะอีกต่างหากนะครับธาตุนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสายนี้จึงเป็นที่นิยมมากๆนะครับ step การเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับใช้ skill ไฟเปิดไปก่อนนะครับจากระยะไกลนะครับแล้วตามด้วย skill ธาตุแสงนะครับเข้าไปคุกวงในนะครับผมแล้วต่อด้วย skill ธาตุไฟนะครับผมแล้วอาจจะเสริมด้วย skill ใบ้นะครับเพื่อจะทำให้เรายืนได้นานขึ้นนะครับแล้วเหลือจากนั้นก็อัดได้เลยนะครับ ข้อดีนะครับของสายนี้นะครับคือ damage แรงนะครับแต่นะครับข้อเสียคืออาจจะต้องแลกด้วยชีวิตนะครับเพราะว่าจะออกได้ยากหน่อยนะครับผมส่วนข้อดีอีกอย่างของสายนี้นะครับคือฟาร์มมันมากๆ สายที่3นี่บอกเลย damage จุกๆนะครับสายนี้ก็คือธาตุแสงบวกธาตุพิษนะครับ damage สายนี้นะครับแรงมากๆน่าจะเป็นแรงที่สุดแล้วนะครับผมเพราะ skill พิษเขาแรงจริงครับแต่ skill อาจจะไม่ได้โดนหลายเป้าหมายเท่าธาตุไฟนะครับแต่บอกเลยนะครับโดนไปถึงกระจุกเลยทีเดียวนะครับอาจจะตุยได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะไม่ได้มีแค่ธาตุพิษที่ทำ damage ได้นะครับผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม skill ธาตุแสงที่เป็น skill เปิดนะครับก็แรงไม่แพ้ธาตุอื่นๆเลยนะครับผมแค่เปิดไปก็จุกแล้วนะครับยังมาต่อด้วย skill ที่แรงที่สุดอย่าง skill พิษอีกนะครับบอกเลยนะครับไม่ตุยก็ต้องตุยครับผม <laughs> แต่ข้อเสียหลักๆก็คือมันจะมีดีแค่ damage นะครับแต่เอาตัวรอดยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเข้าก็ต้องดูดีๆหน่อยนะครับผมสำหรับสายนี้ส่วนทางรอดนะครับมันก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับที่จะช่วยได้ด้วย skill ใบ้นะครับที่อาจจะทำให้เราหลุดออกมาได้นะครับผม step การเล่นก็ดูจังหวะเอานะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับอาจจะเปิดด้วย skill พิษถ้าปิดไม่ลงก็ตามด้วย skill แสงอีกทีนึงนะครับส่วนเรื่องการฟาร์มนะครับก็ปิดมอนค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมยิ่งหลังๆนะครับสายนี้นะครับจะฟาร์มสบายหน่อยนะครับเพราะมอนเลือดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแต่ด้วยความแรงนะครับจะทำให้ปิดมอนค่อนข้างง่ายนะครับสายที่4นะครับสายนี้ก็เกรียนไม่แพ้สายแรกเลยนะครับก็คือธาตุแสงบวกธาตุน้ำนะครับสายนี้นะครับก็ป่วนเอาเรื่องนะครับแถม damage ก็ไม่ได้เบาเลยนะครับผมธาตุน้ำนะครับคุณสมบัติก็คือแช่แข็งนะครับจะมีอยู่2 skill นี้นะครับที่แช่แข็งศัตรูรอบๆได้นะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับถึงแม้จะไม่มีแช่แข็งนะครับแต่ก็ทำ damage ได้หนักหน่วงเอาเรื่องเลยนะครับ step การเล่นนะครับอาจจะเปิดด้วย skill สุดท้ายก่อนนะครับผมแล้วเข้าคุกวงในด้วย skill แสงนะครับแล้วต่อด้วยแช่แข็งนะครับแล้วก็จบด้วยใบนะครับผมจะทำ damage ต่อหรือว่าจะออกก็ตามแต่ใจผู้เล่นเลยนะครับผม ส่วนเรื่องการฟาร์มนะครับก็สบายๆนะครับผมแรงไม่เบานะครับผมบอกเลยธาตุน้ำนะครับแถมยังมีแช่แข็งทำให้โอกาสตุยนะครับยากพอสมควรเลยนะครับผมข้อเสียนะครับจะมี skill cooldown นานนะครับและ damage อาจจะไม่แรงเท่าธาตุไฟกับพิษนะครับผมแต่เรื่อง cooldown นะครับกับเรื่อง damage เนี่ยนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับผมมันจะแตกต่างจาก skill อื่นไม่เท่าไหร่หรอกนะครับผมรวมๆแล้วก็สมดุลมากๆนะครับสำหรับสายนี้นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาปิดกันด้วยเรื่องการอัพ skill passive กันเลยนะครับผมอาจจะต้องคิดดีๆหน่อยนะครับสำหรับการอัพ skill passive นะครับ1 point นะครับที่เราจะได้มาอัพเนี่ยนะครับมันก็คือ5เลเวลของตัวละครเลยนะครับถึงจะได้มา1 point นะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะครับผมจะแนะนำ4 skill นี้นะครับโดยเริ่มจาก2 skill นี้ก่อนเลยนะครับผมจะเริ่มอะไรก่อนก็ได้นะครับอัพ2 skill นี้เต็มนะครับก็เลเวลตัวละครเราจะอยู่ที่50นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ไปอัพ skill เลือดให้เต็มเลยนะครับผมจะจบที่เลเวล75นะครับแล้วต่อด้วย skill ต้านทานให้เต็มเลยนะครับผมก็จะจบที่เลเวล100พอดีนะครับส่วนนะครับถ้าใครจะอัพนอกเหนือจากนี้นะครับก็ลองคิดดูดีๆนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับผมเพียงแค่แนะนำนะครับถ้าใครคิดว่าดีนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับส่วนถ้าใครคิดว่าแบบไหนเหมาะกับการเล่นของคุณมากกว่านะครับก็ลองนั่งคิดดูนะครับแล้วก็คำนวณดีๆด้วยนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับอาชีพดาบ2มือนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์มาถามหรือแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือเอาไว้รอตอนเปิดจริงวันที่ 11 ตุลานะครับก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ในไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ Ciao.